ค่ะ อ้าย มาในที่สุดนะคะ แพ็กเกจของที่เราสั่งจากเมืองไทยก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงวันปีใหม่พอดีเลย วันที่1ส่งมาตั้งแต่วันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน ก็เดือนกว่าๆไม่ดูแล้วว่ามีอะไรมั่งแกะเลยแล้วกัน คือห่อแน่นมาก ปุ๊บ โอ้ นี่เลยของเล่นของเรา บ้านตุ๊กตา อุ๊ย แอบหนักนะเนี่ยกล่อง มี2กล่อง มีขนม คอนพับ คอนพับมาห่อเดียวเองเหรอ ดู อยากได้คอนพับเยอะกว่านี้อ่ะ ยำยำไม่เอา <laughs> ยำยำที่นี่มีเยอะแล้ว ของญี่ปุ่นก็อร่อยแล้ว นี่อะไรอ่ะ ปลาหมึก นี่คือเป็นของที่ไม่ได้สั่งนะคะ อันนี้คุณเพื่อนจัดหามาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ยังมีหมูฝอยมาอีกเหรอ โอเค กินทั้งปีแล้วคราวเนี้ย เลิกสั่งค่ะหมูฝอย มาแล้ว ชุดนอน เราจะมีชุดนอนใหม่แล้ว หลังจากที่ใช้ชุดนอนตัวเดียวมา3ปี แล้วก็เริ่มเปื่อย เริ่มขาด ลายน่ารักอ่ะ นี่ลายไดโนเสาร์ ดูดิ ของญี่ปุ่นก็มีนะ ไม่ซื้อ มาเนี่ย เอามากี่ตัวเนี่ย แต่จริงๆหน้าหนาวฉันก็ใส่แบบนี้ค่ะ ให้บ้านมันอุ่น จะหนาวแค่ตอนเช้าๆนั่นแหละ นี่ลายน้องหมา ใส่ XXL กะว่าแบบ ใส่สบายๆนะคะ แขนยาว อันนี้แอบบางนะเนี่ย กับขาสามส่วนปะ หรือขายาว ขายาว ใส่ XXL แต่ทำไมกางเกงมัน เฮ้ย เดี๋ยว กางเกง อ๋อ นึกว่ากางเกงมาขาเดียว <laughs> กางเกงดูไม่ XXL เลยอะ นึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้สักนิดนึง แต่ก็ได้แล้วล่ะ เราไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหม ไทยจริงๆอะชอบใส่แบบนี้นอน ใส่สบายนะคะ ผ้าลื่น อย่าทำตามนะคะ เดี๋ยวฟันหัก <laughs> ก็โอเคนะ ใช้ได้ ตัวละไม่กี่ร้อย ซื้อที่นี่ยังต่ำก็1,000 1,000นี่แบบไม่ค่อยสวยด้วยนะ ถ้าสวยๆก็ต้องประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เยนนะ ก็ประมาณ 900 บาท 600 ถึง 900 บาท อันนี้น่ารัก ผ่าน คนชอบใส่กางเกงขายาวนอน เกรดมาแบบ ถุงซิปอย่างดี ยังไม่หมดนะคะ ชุดนอน นี่ อันนี้ชอบ ลายน่ารัก สีชมพูด้วย อันนี้เป็นขาสั้น ไหนมันก็ใส่ร้อนเตาผิง โปะหน้านี่โอ้โหโปรแกรมไดเอทฉันพังตั้งแต่ต้นปีแน่นอนถึงนี้เข้าไปไปเลยค่ะ ไดเอท นี่เลยโอ้คุณเพื่อนจัดมาให้ทั้ง4กล่องใหญ่เลย ขอบคุณมากค่ะเพื่อนฟ้าจัดฝอยทองกล่องมาให้ตั้ง4กล่องยังอยู่ดีนะคะรอดอะไรอีก นี่อะไรอ่ะ สั่งซอสไก่ทอดเกาหลีไป มีการแถมสูตรมาให้ด้วยว่าทำยังไงนะคะ มีส่วนผสมแป้งคลุกไก่มาให้ด้วยแล้วก็วิธีทำ แล้วก็สูตรทำหัวไชเท้าดองส่วนอันนี้เป็นซอสสำหรับคลุกหลังจากเราทอดเสร็จข้อดีของเขาคือเขาบอกว่าเป็นที่ไม่มีผงชูรสด้วยนะคะเป็นซอสปรุงรสที่ไม่มีผงชูรส บอกเลยว่าอยากกินไก่บอนชอนมาก ลองกินไปยี่ห้อเดียวเองก็ถือว่าใช้ได้อยู่เซลฟี่ใช่ป่ะใช่มาชดเชยอันที่เพิ่งหักไปพอดีเลยไซส์นี้แหละไซส์เล็กนะคะอันนี้ประมาณ30 บาท พอดีเลยชดเชยก็ไข่แดงเค็ม เดี๋ยวต้องเอาเข้าช่องฟรีซนะเนี่ยอยู่บนเดือนมาเดือนนึงไข่แดงเค็ม ก็ยังอยู่ดีนะเห็นป่ะ ยังดูสภาพโอเคไม่มีราขึ้น หรือเปล่า เดี๋ยวไปเข้าช่องฟรีซก่อนแล้วเดี๋ยวก็รู้กัน กล่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะคะ นี่เลยของโปรดเราโอ๊ยเละขนมตุ๊บตับ7ห่อ เดือนละห่ออยู่ได้7เดือนมีเละไปบ้างนะคะมีแตกๆไปบ้างแต่ก็โอเคกินได้ป่นๆก็นี่เครื่องแกงนะคะสั่งเครื่องแกงโลโบมาเต็มเลยเอาไปแจกเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนญี่ปุ่นเขาจะโอเคไหมวะผงวุ้นมะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวลองทำให้สากินนี่ผงสะเต๊ะเอาไว้หมัก หมูแล้วก็ย่าง มัสมั่น คิดอะไรไม่ออกก็ต้มมัสมั่นค่ะเนื่องจากว่าไอ้นี่เยอะอะไรนะ มันฝรั่งเยอะหาง่ายปลูกง่ายข้าวซอยช่วงนี้ชอบกินข้าวซอยรู้สึกว่ารสมันได้นี่ก็ข้าวซอยอีกแล้วฉันสั่งมาซ้ำเหรอเนี่ยเงี้ยวน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องฉันก็สั่งมาเยอะนะเนี่ยขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ผง คลุกไก่สไปซี่เวลาคิดเมนูไม่ออกก็หยิบไก่มาแล้วก็จับคลุกผงแล้วก็จับข้าวย่างเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเมนูย่างไม่ทอดไม่อ้วน ใช่ไหม ทำไส้กรอกอีสานเพิ่งสั่งมาลองครั้งแรกนะคะแล้วมันคือสั่งมาเป็นเซตเดี๋ยวคาดว่าคงจะหาทางให้คนอื่นช่วยใช้ด้วยคงใช้เองไม่หมดเดี๋ยวจะลองทำดูไม่เคยทำแต่อยากกินไงอยากกินไส้กรอกอีสานจะเป็นบ้านตุ๊กตาตาสั่งมาทั้งหมดน่าจะ4หลังปีนี้เราจะต่อเสร็จกี่หลังนี่มาเมื่อตอนต้นเดือนกุมภาเอ้ยเดือนธันวายังไม่ได้ต่อเลย รอจังหวะต่ออยู่ ก็จะมีมาพร้อมสับ เบ็ดเสร็จนะคะ พร้อมคู่มืออยู่ล่างสุดนะคะ ให้ประกอบเป็นบ้าน แบบมีไฟด้วยนะ จะเละตรงอีต่อไฟเนี่ยแหละมา 4 กล่องก็แล้วประมาณ 3 เดือนผมว่าจะต่อเสร็จ น้ำพริกเหรอ โอ้ยรอดไหมเนี่ย น้ำพริกอยู่ในเรือมาเดือนหนึ่งไหวไหมไหวไหม น้ำพริกไข่มันปูด้วยนะ โอ้ย ถุง เยิ้มเยิ้ม เพราะแพ็กเกจเขาใช่ไหมปูมันเลอะออกมานะคะ ดีนะเนี่ย ห่อมาหนาซีลมา ยังไม่อยากแกะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นเอาแล้วกัน เอาเข้าตู้เย็นก่อน แต่กลิ่นมันไม่เสียนะ นี้ห่อแบบอย่างนี้มาดีกว่านะ ใช้กระปุกนี้ดีกว่า ฝาปิดอย่างนี้นะคะ ห่อมาทั้งอันอย่างนี้ ดีกว่า อันนี้นี่คือกระปุกเลอะเลย ยี่ห้อเดียวกัน มันมากระปุกต่างกันว่ะ น้ำมันปูเยิ้มเลย รอมานาน ตอนสั่งก็แบบ ฉันจะทำ ฉันจะใช้ นี่เลย กระปุกนะคะ กระปุกสำหรับทำขนมปัง ปอน น้องก็อุตส่าห์ยัดของมาอยู่ในนี้เลยนะคะ ไม่เปลืองเนื้อที่ ใส่ชาร์จมือถือเรา นี่เลยที่เฝ้ารอมานะคะ ของ GoPro เป็นอุปกรณ์เสริมช่วยให้สามารถแบบเซลฟี่ได้ โดยที่แบบ สามารถเห็นว่าตอนนี้เราถ่ายอะไรอยู่ เพราะปกติ GoPro เราจะไม่เห็น มันไม่มีกล้องหน้านะคะ สำหรับรุ่น 7 รุ่น 8 เงี้ย มันจะมีรุ่น 9 ที่มีกล้องหน้า ก็เลยแบบมีปัญหามากในการเซลฟี่เล็งไม่ถูก ว่าตอนนี้เล็งถูกหรือยัง เวลาถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้อง GoPro นะคะ ก็เลยสั่งตัวนี้มาลองนะคะ เป็นกระจก อย่างนี้ ต่อยังไงเนี่ย มีคู่มือมาให้นะคะ เล็กๆ เนี่ย วิธีประกอบ แล้วก็วิธีต่อ โอ้โห เดี๋ยวรีวิวตั้งหากแล้วกัน เพราะดูแล้ววิธีต่อนี่ค่อนข้างอลังการอยู่พอสมควร ต่อไป อันนี้ก็อุปกรณ์ของ GoPro เหมือนกัน เนื่องจาก GoPro มัน ไม่มีไมค์ ไม่เรียกว่าไม่มีไมค์ดิ มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่สามารถกันลมไมค์ได้นะคะ เราก็เลย เรามีไมค์แล้ว แต่คราวนี้ไมค์มันจะต่อกับ GoPro มันต่อไม่ได้ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเอาไว้ให้เราเสียบ ประกอบต่อไมค์ได้นะคะ ฐานมาเสียบตรงนี้ คือเราก็ใช้ไมค์ที่เรามีอยู่ คือโบย่านะคะ มันต้องมีตัวข้างในตรงกลางนี้ด้วยอะ เอาไว้ต่อ ไม่มีมาเหรอ อันนี้ไม่มีเหรอ อันนี้มาแค่กรอบเหรอ เดี๋ยว ตัวแปลงต่อไมค์ล่ะ สั่งไมค์ Saramonic มาลองเหมือนกัน ไป จุก กันลม เป็นฟองน้ำนะคะ นิ่มๆ เอาจะฉีกก่อนไหมเนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก ค่อยยัด น้ำพัง แต่ยังไม่ได้ใช้ น่าจะเหมาะเป็นแบบไมค์ติดอยู่กับที่ดีนะ นี่ขยับอย่างนี้ได้ หมุนได้หมุนได้ หมุนได้หมุนได้ เสียบจึ๊กสายชาร์จนี้จะเป็นหัวของไมโคร USB อันนี้เป็นหัวของ iPhone ความยาวแค่ 1.8 เมตรนะคะ อันนี้สั้นกว่าตัวของตัวเอง เอาเผื่อๆไว้เฉยๆ สายเคเบิลของหัวเว่ยเหมือนกัน เป็นแบบ super charge นะคะ สั่งมา2สายสำรองไว้ที่ชาร์จ หัวแปลงพร้อมสายเลย 1 เซต ไม่ได้เราต้องสำรอง ที่นี่หาซื้อยากมาก มีช็อปหัวเว่ยไม่เหมือนที่ไทย เดินไปห้างก็เจอแล้วช็อปญี่ปุ่นไม่มีนะคะช็อป SD card มาเต็มเลย พวกนี้คือจะเหมาะกับงานที่แบบถ่ายวิดีโอ ถ่ายนอกสถานที่ถ่ายแบบ ในกรณีที่เราต้องการไปแบบลุยป่า ถ่ายกิจกรรม extreme พวกนี้ค่ะ ต้องแบบเน้นถึกอึดทน จะทนกว่าพวกSD card โดยปกติ อันนี้จะราคาแพงกว่า มีความต่างกัน นอกจากความถึกอึดทนแล้วเนี่ย เร็วในการเขียน 170 ความเร็วในการอ่าน 90 นะคะ ส่วนอันนี้จะอยู่ที่ความเร็วในการอ่านแค่ 60 นะคะ เขียน 160 คืออันนี้อ่านเร็วกว่า อันนี้ช้ากว่า แค่นั้นเอง อันนี้ก็เหมาะกับเกมนะคะ เหมาะกับการทำงานแบบที่ extreme อันนี้คือเหมาะกับเกม เกมก็คือใช้แค่เลเวลนี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่บ้า บ้าเลย ซื้อที่นี่มันแพง แล้วก็นี่ค่ะ ฮาร์ดดิสก์ สั่งของ อ้าว สั่งของ WD มาเหรอ ฉันนึกว่าตัวเองสั่งของไอ้นี่มา Seagate ประกันของ Synnex แล้วก็ ฟรี 1 ปีประกันกู้ข้อมูลให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลงทะเบียนภายใน 30 วัน ไม่เคยทำเลย ซื้อมา 2 เทราไบต์ค่ะ ตอนนี้เท่ากับตอนนี้มี 2 เทราไบต์ทั้งหมด 1 2 กี่ลูก 2 ลูก อันนี้เป็นลูกที่ 3 นะคะ อยากจะบอกว่าลูกที่เพิ่งซื้อใหม่ใช้ไปประมาณ 6 กิกแหละ เหลืออีกแค่ 400 กิกก็จะเต็ม พอดีเลย มาทันช่วยชีวิตพอดีเลยนะคะ ดูเบาดีนะ อันนี้เบาแล้วก็ดูเล็กกว่ารุ่นที่มีอยู่ รุ่นก่อนหน้านี้ที่มีอยู่นะคะ ตัวเองมี WD อยู่ประมาณ 2-3 อัน รุ่นนี้เบากว่า เบากว่าทุกอันที่มีเลยค่ะ เล็กดีด้วย แล้วก็โอเคนะ ดีไซน์ใช้ได้ หมดแล้วกระเป๋านี้กล่องนี้ มีแค่นี้แหละ เวียนที่สุดก็คือได้ฮาร์ดดิสก์มาแล้ว ของที่รอคอยที่สุดคือฮาร์ดดิสก์กับชุดนอนนะคะ ตอนแรกสั่งฝอยทองสด สั่งแล้วด้วย อยู่ที่บ้านแล้วด้วย แต่กว่าจะส่ง สรุป บอกแม่ไม่ต้องส่งแล้วค่ะ ไม่ต้องส่งฝอยทองมาแล้วค่ะคุณน้อง เอาฝอยทองคุณพี่แจกไปเลยค่ะ <laughs> แจกให้คนอื่นคนกินไปเลยค่ะ แจกกินกันไปเลยค่ะ ไม่ต้องส่งมาให้พี่แล้วค่ะ เพราะมันหลายวันกว่าจะมาถึงอีก เน่าพอดี ช่วงนี้หน้าหนาว เก็บได้อยู่ ยังกรอบอยู่เลย ใช้ได้อะค่ะ ยังมีความกรอบอยู่ ไม่นิ่มเลยใช้ได้ หมดแล้วนะคะ unbox กล่องจากเมืองไทยพัสดุจากเมืองไทยคราวนี้รอดูอยู่ว่าจะสั่งอีกดีไหมแต่ก็แบบ อย่าพึ่งเลย ของเยอะแล้วพอแล้ว ใช้ให้หมดก่อนนะคะ เสร็จภารกิจ2กล่อง unpack เรียบร้อยพัสดุจากเมืองไทย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ